ด e ริช h ร์ดแมน i นบาบิโลนเศรษฐีชี้ทางรวยบุรุษผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลนกาลครั้งหนึ่งนะครบาบิโลนอันเก่าแก่มีเศรษฐีผู้ร่ำรวยมหาศาลคนหนึ่งนามว่าอาคัตความมั่งคั่งของเขาเลื่องลือไปไกลความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็เช่นกันเขาเป็นคนใจบุญสุนทานใจกว้างกับครอบครัวและใช้ใจ่ายเพื่อตัวเองเต็มที่ แต่ถึงกระนั้นความมั่งคั่งของเขาก็ยังเพิ่มพูนขึ้นอย่างรวดเร็วทุกปีมากกว่าที่เขาใช้จ่ายไปมีสหายในวัยเด็กหลายคนถามเขาว่าอาคัตท่านโชคดีกว่าพวกเราท่านกลายเป็นบุรุษกู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลนในขณะที่พวกเรายังต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อการอยู่รอดท่านสามารถสวมใส่อาภรณ์ที่ดีที่สุดอิ่มเอมกับอาหารที่หายากที่สุดในขณะที่พวกเรา พอใจแล้วถ้าเราสามารถหาเสื้อผ้าให้ครอบครัวสวมใส่และเลี้ยงดูพวกเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่การก่อนเราเคยทัดเทียมกันเคยศึกษาวิชาความรู้จากอาจารย์คนเดียวกันเราเล่นอะไรเหมือนเหมือนกันท่านไม่เคยเหนือกว่าพวกเราไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องเล่นและนับจากนั้นมาท่านก็ไม่ได้เป็นพลเมืองที่ทรงเกียรติไปมากกว่าพวกเราเลย เ่าที่เราเห็นท่านมิได้ทำงานหนักกว่าหรือซื่อสัตย์มากไปกว่าเราแต่เหตุใดโชคชะตาที่เอาแน่เอานอนไม่ได้จึงเลือกให้ท่านได้มีสิทธิ์มีความสุขกับสิ่งดีๆทั้งหมดของชีวิตเพียงคนเดียวมองข้ามพวกเราที่สมควรได้รับเท่าเทียมกัน อาคัดแย้งพวกเขาว่าหากพวกท่านยังไม่มีอะไรในชีวิตไปมากกว่าสมัยที่พวกเรายังเป็นเด็กนั้นย่อมเป็นเพราะพวกท่านล้มเหลวในการเรียนรู้กฎแห่งการสร้างความมั่งคั่งหรือไม่ก็เพียงเพราะพวกท่านไม่ได้สังเกตเห็นมันโชคชะตาที่เอาแน่เอานอนไม่ได้คือเทพธิดาแห่งความชั่วร้ายที่ไม่เคยนำความดีสู่ใครถาวร ตรงกันข้ามนางกลับนำความพินาศมาสู่มนุษย์เกือบทุกคนที่นางโปรยทองคําให้โดยที่พวกเขาไม่ได้หามาเองนางทําให้พวกมือเติบเหล่านั้นผลาญสิ่งที่พวกเขาได้มาให้หมดไปในเวลาอนาันรวดเร็วแล้วทอดทิ้งให้พวกเขาอยู่กับความทายาอยากและความปรารถนาที่ตนเองไม่อาจตอบสนองแต่กับคนที่นางโปรดพวกเขาจะกลายเป็นคนตรนีและเก็บออมเงินไว้ไม่กล้าใช้จ่ายเพราะรู้ดีไม่อาจหามาทดแทนได้ พวกเขาหวาดกลัวยิ่งนักว่าจะถูกโจรกรรมจึงใช้ชีวิตอย่างว่างเปล่าจมทุกข์อาจมีคนอื่นที่สามารถทําให้ทองคําซึ่งไม่ได้หามาเองนั้นเพิ่มพูนมากขึ้นเป็นพลเมืองที่มีความสุขและพึงพอใจต่อไปแต่คนเหล่านั้นมีเพียงน้อยนิดซึ่งข้าไม่รู้จักพวกเขาเพียงแค่เคยได้ยินมาเท่านั้นพวกท่านลองคิดถึงคนที่ได้รับมรดกมหาศาลอย่างกระทันหันแล้วดูสิว่าสิ่งเหล่านี้เป็นจริงหรือไม่บรรดาสหายเขาของเขายอมรับว่า คนที่ได้รับมรดกจํานวนมากอย่างกระทันหันที่พวกเขารู้จักเป็นจริงตามที่อาคัตพูดพวกเขาขอให้อาคัตอธิบายให้ฟังว่าเขากลายเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติมากมายได้อย่างไรอาคัตจึงพูดต่อว่าเมื่อครั้งยังหนุ่มข้าเหลียวมองรอบกายและเห็นสิ่งดีๆทั้งหมดที่จะนําความสุขและความพึงพอใจมาให้แล้วข้าก็รอหนักได้ว่าความมั่งคั่งเป็นตัวเพิ่มพูนอํานาจของสิ่งเหล่านี้ความมั่งคั่งคืออํานาจ ความมั่งคั่งทําให้หลายสิ่งหลายอย่างเป็นไปได้เราอาจตกแต่งบ้านด้วยเครื่องประดับที่แพงที่สุดเราอาจล่องเรือไปอยังท้องทะเลไกลโพ้นเราอาจได้ลิ้มลองอาหารอันโ,โอชะจากแดนไกลเราอาจซื้อเครื่องประดับของช่างทองและช่างขัดศิลาเราอาจสร้างวิหารโอรานแด่พระเจ้าเราอาจทำสิ่งเหล่านี้และสิ่งอื่นมากมายซึ่งจะทำให้เรารู้สึกสุขใจทำให้จิตวิญญ,ญาณเราอิ่มเอม เมื่อข้าตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ข้าก็ประกาศกับตัวเองว่าข้าจะเรียกร้องสิทธิ์ของข้าในสิ่งดีๆของชีวิตเหล่านี้ข้าจะไม่ยอมเป็นคนที่ยืนดูผู้อื่นมีความสุขยวงห่างด้วยความริษยาข้าจะไม่ยอมพอใจกับการห่อหุ้มตัวเองด้วยอาพอราคาถูกที่ยังดูน่านับถือข้าจะไม่ยอมพึงพอใจกับทรัพย์สมบัติของคนยากจนตรงกันข้ามข้าจะทําให้ตัวเองเป็นอาคันตุก,กะของงานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยสิ่งดีๆ ดังที่พวกท่านรู้อยู่แล้วว่าข้าเป็นบุตรชายของพ่อค้าผู้ต่ำต้อยในครอบครัวใหญ่ที่ไม่มีหวังในมรดกและดังที่พวกท่านกล่าวมาแล้วอย่างตรงไปตรงมาข้าไม่ได้มีอำนาจหรือสติปัญญาเหนือผู้อื่นข้าจึงตัดสินใจว่าถ้าข้าอยากสำเร็จลุล่วงในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเวลา และการศึกษาคือสิ่งจำเป็นในเรื่องของเวลามนุษย์ทุกคนล้วนมีมากมายพวกท่านแต่ละคนได้ปล่อยให้เวลามากพอที่จะทำให้ท่านมั่งคัง่งผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์แต่พวกท่านก็ต้องยอมรับว่าพวกท่านไม่มีอะไรจะอวดนอกจากครอบครัวดีๆที่ท่านภาคภูมิใจในเรื่องของการศึกษาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญของเราไม่ได้สอนไว้หรอกหรือว่าการศึกษามีสประเภทประเภทที่หเป็นสิ่งที่เราศึกษาแล้วรู้เลย อีกประเภทเป็นการฝึกสอนให้เรารู้วิธีค้นหาสิ่งที่เราไม่รู้ด้วยเหตุนี้ข้าจึงตัดสินใจว่าจะต้องค้นหาวิธีทําให้ความมั่งคั่งเพิ่มทูนขึ้นเรื่อยๆและเมื่อค้นพบแล้วข้าจะทําตามวิธีนั้นให้ดีที่สุดมันไม่เป็นการฉลาดกว่า,ราหรอกรืที่เราจะหาความสุขให้มากๆระหว่างที่เรายังอยู่ภายใต้แสงตะวันอันเจิดจ้าเพราะความโศกเศร้าจะวิ่งมาหาเราเมื่อเราจากไปสู่ความมืดมิดของโลกแห่งวิญญ,ญาณ ได้ทำงานเป็นอาลักษ์ในหอจดหมายเหตุต้องตรากตรำอยู่กับแผ่นจารึกดินเหนียววันละหลายหลายชั่วโมงทุกวันข้าต้องทำงานดักสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าเดือนแล้วเดือนเล่าแต่ไรายได้ก็เพจได้เพียงน้อยนิดอาหารเสื้อผ้าเครื่องบูชาพระเจ้าและอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ข้าไม่อาจจดจำได้ได้ดูดเงินที่ข้าหามาได้ไปจนสิน้นแต่ความตั้งใจแน่ๆของข้ายังคงอยู่และว,วันหนึ่งอังกามิชนายทุนปล่อยกู้ ออามาที่จวนเจ้าเมืองและสั่งคัดสำเนากฎหมายฉบับที่9เขาบอกว่าข้าต้องการมันภายในสองวันทางงานเสร็จทันกำหนดข้าจะให้ทองแดงสองเหรียญแก่เจ้าข้าทำงานอย่างหนักแต่กฎหมายฉบับนั้นยาวมากข้าจึงคัดไม่สำเร็จมืออันการามิสมาถึงกลับมาเขากรธมากถ้าข้าเป็นทาสเขาคงถูกบยไปแล้วแต่ข้ารู้ดีว่าเจ้าเมืองต้องไม่อนุญาตให้เขาทำร้ายข้าแน่ข้าจึงไม่กลัว พูดกับเขาว่าอันกามิชท่านเป็นเศรษฐีผู้มั่งคัง่งวานบอกข้าทีว่าข้าจะร่ำรวยเหมือนท่านได้อย่างไรแล้วข้าจะจารึกแผ่นดินเหนียวให้ท่านตลอดคืนพอฟ้าสางมันก็เสร็จสมบูรณ์พอดีเขายิ้มให้ข้าแล้วตอบว่าเจ้าเป็นคนเล่ห์มากแต่เราจะถือว่าเป็นการต่อรองก็แล้วกันข้านั่งจารึกตลอดคืนแม้ว่าจะปวดหลังและกลิ่นจากไส้ตะเกียงทำให้ข้าปวดศีรษะจนมองแทบไม่เห็นแล้วก็ตาม ในที่สุดแผ่นจารึกก็สมบูรณ์จนได้เมื่อเขากลับมาตอนอรุณเบิกฟ้าเอาละข้าพูดบอกข้าตามที่ท่านให้สัญญาได้แล้วเจ้าสามารถทำตามข้อต่อรองในส่วนของเจ้าได้เสร็จเรียบร้อยเขาพูดกับข้าอย่างปราณีข้าพร้อมจะนำในส่วนของข้าแล้วเช่นกันข้าจะบอกในสิ่งที่เจ้าอยากรู้เพราะข้าเริ่มแก่แล้วและคนแก่ก็มักหลงลืมลืมเมื่อผู้เยาว์มาขอคำแนะนำจากผู้สูงวัย เขาก็จะได้รับหลักปรัชญาเก่าแก่บ่อยครั้งที่ผู้เยาว์มาคิดว่าผู้สูงวัยรู้แต่หลักปรัชญาของวันเวลาที่ล่วงเลยไปแล้วเขาจึงไม่ได้รับประโยชน์อะไรแต่จงจำไว้ว่าดวงตะวันที่ส่องสว่างในวันนี้ก็คือดวงตะวันดวงเดียวกับที่เคยส่องสว่างเมื่อบิดาของเจ้าเกิดและจะยังคงส่องสว่างต่อไปเมื่อหลานคนสุดท้ายของเจ้าจากไปสู่ความมืดมิด ความคิดของผู้เยาเขาพูดต่อคือแสงเจิดจ้าพุ่งแรงเหมือนดาวตกที่ทําให้ท้องฟ้าสว่างวาบแต่หลักปรัชญาของผู้สูงวัยเปรียบเสมือนดาวฤกษ์ซึ่งส่องสว่างไม่แปรเปลี่ยนจากกาลาสีอาศัยเป็นเครื่องฉี้ทางได้จงจําคําพูดของข้าไว้ให้ดีหาไม่แล้วเจ้าอาจไม่เข้าใจในความจริงที่ข้ากําลังจะบอกและเจ้าจะคิดว่าเสียแรงเปล่าที่อุตส่าห์ทำมาทั้งคืน แล้วเขาก็มองหน้าข้าด้วยสายตาแหลมคมใต้คิ้วหนาลางพูดเสียงแผ่วเบาส่งอำนาจว่าข้าพบผลทางสู่ความมั่งคั่งเมื่อข้าตัดสินใจว่าส่วนหนึ่งของเงินทั้งหมดที่ข้าหามาได้เป็นของข้าที่จะต้องเก็บรักษาไว้เจ้าก็เช่นกันแล้วเขาก็มองข้าต่อด้วยสายตาที่ให้ข้ารู้สึกเหมือนถูกทิ่มแทงแต่ไม่พูดอะไรอีกเท่านั้นเองหรือข้าถามเท่านี้ก็มากพอ ที่จะทําให้หัวใจของคนเลี้ยงแกะเปลี่ยนเป็นหัวใจของคนปล่อยกู้เขาตอบแต่ทั้งหมดที่ข้าหามาได้เป็นของที่ข้าต้องเก็บรักษาไว้ไม่เชื่อหรือข้าถามมิใช่เลยเขาตอบเจ้าไม่ได้จ่ายเงินให้ช่างเสือ้อช่างตัดรองเท้าและจ่ายสําหรับอาหารที่เจ้ากินเลยหรือเจ้าใช้ชีวิตอยู่ในนครบาบิโลนได้โดยไม่ใช้จ่ายเลยเช่นนั้นหรือเงินที่เจ้าหามาได้เมื่อเดือนก่อนมีเหลือให้ดูไหมแล้วปีก่อนละ่ะเจ้าโง่เอ้ย เจ้าใจ่ายให้กับทุกคนยกเว้นตัวเจ้าเองเจ้าคนเซอร์เจ้าสู้อุตสาหะทำงานหนักเพื่อผู้อื่นเปรียบเสมือนทาสที่ทำงานให้เจ้านายเพื่อแลกกับอาหารและเครื่องนุ่งหม่มถ้าเจ้าเก็บเงินไว้ให้ตัวเองเพียงหนึ่งใน10บของทั้งหมดที่เจ้าหามาได้เจ้าจะมีเงินมากมายแค่ใน10ปีความรู้ด้านตัวเลขของข้ายังลงม้อไม่หมดข้าจึงตอบว่ามากเท่ากับที่ข้าหาได้ในหนปี เจ้าพูดจริงแค่ครึ่งเดียวเขาโต้ทองคําทุกชิ้นที่เจ้าเก็บไว้คือท่าที่จะทํางานให้เจ้าทองแดงทุกเหรียญที่หามาได้คือลูกของมันจะช่วยหาเงินเพิ่มให้เจ้าด้วยถ้าเจ้าอยากร่ํารวยสิ่งที่เจ้าเก็บจะต้องหาเงินเพิ่มให้เจ้าได้ลูกๆของมันก็จะต้องหาเงินเพิ่มให้เจ้าด้วยเช่นกันทั้งหมดนี้อาจจะช่วยให้เจ้ามีทรัพย์สมบัติมหาศาลดังที่เจ้าปรารถนาเจ้าคิดว่าข้าจะโกงเจ้าทั้งทั้งที่เจ้าสู้อุตสาห์ทำงานหนักมาตลอดคืน เขาพูดต่อแต่จริงๆแล้วค่ากำลังจ่ายค่าเสียเวลามากเกินจริงตั้งพันเท่าถ้าเจ้าฉลาดพอที่จะเข้าใจในความจริงที่ข้าบอกส่วนหนึ่งของเงินทั้งหมดที่เจ้าหามาได้เป็นของเจ้าที่จะต้องเก็บไว้มันไม่ควรน้อยกว่าหนึ่งในสิบไม่ว่าเจ้าจะหามาได้น้อยนิดเพียงใดก็ตามหรืออาจจะมากกว่านั้นเท่าที่เจ้ามีปัญญาเก็บได้จงจ่ายให้ตัวเองก่อนอย่าให้ช่างเสื้อหรือช่างตัดรองเท้ามากเกินที่เจ้าจะจ่ายได้จากเงินส่วนที่เหลือ และต้องให้เหลือพอสําหรับค่าอาหารการทาบุญทําทานและค่าบูชาเทพเจ้าด้วยความมั่งคั่งเปรียบสเสมือนต้นไม้ที่เติบโตจากมเมล็ดเล็กๆทองแดงนเหรียญแรกที่เจ้าเก็บคือมเมล็ดพันธุ์ที่ต้นไม้แห่งความมั่งคั่งของเจ้าจะงอกงามเจ้ายิ่งเพาะ,มะเมล็ดนั้นเร็วเท่าไหร่ต้นไม้ก็จะยิ่งงอกงามเร็วเท่านั้นและเจ้ายิ่งฟูมฟักรดน้ําต้นไม้ต้นนั้นโดยการเก็บออมอย่างสม่ําเสมอมากเท่าใดเจ้าก็จะได้มีความสุขใต้ร่มเงาของมันเร็วขึ้นเท่านั้น พูดจบเขาก็คว้าแผ่นจารึกข,ของเขาแล้วเดินจากไปข้าขุณคริสถึงสิ่งที่เข้าพูดมันฟังดูมีเหตุผลเขาข้าจึงตัดสินใจว่าจะลองดูทุกครั้งที่ข้าได้รับเงินข้าจะเก็บทองแดงหนึ่งเหรียญจากทุกๆสิบเหรียญที่หามาได้แต่จริงๆที่มันไม่ได้ทําให้ข้าขาดแคลนเงินไปมากกว่าแต่ก่อนข้าสังเกตเห็นความแตกต่างเล็กน้อยขณะที่ข้าดําเนินชีวิตโดยปราศจากเงินก่อนนั้น เมื่อเงินเก็บสะสมเริ่มเพิ่มพูนมากขึ้นบ่อยครั้งที่ข้าถูกล่อใจให้จ่ายมันเพื่อเข้าของดีๆพราะราคาขนส่งในหลังอูดและขนลงเรือจากดินแดนฟินิชเชียมาขายแต่ข้าพยายามห้ามใจตัวเองไว้12เดือนหลังจากที่อันการิสจากไป เขากลับมาอีกครั้งและพูดกับข้าว่าลูกเอ้ยเจ้าใช้จ่ายให้ตัวเองไม่น้อยไปกว่าหนึ่งในสิบของทั้งหมดที่เจ้าหามัได้ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาหรือเปล่าข้าตอบอย่างภูมิใจว่าใช่ขอรับข้าทําเช่นนั้นดีมากเขาชมพลังยิ้มให้ข้าเจ้าทําอย่างไรกับเงินจํานวนนั้นข้าได้มอบให้อชมูดช่างทําอิฐที่บอกข้าว่าจะเดินทางข้ามน้ําข้ามทะเลไปยังนครไทยซื้ออัญมณีหายากของฟินิเชียมาให้ข้า เมื่อเขากลับมาเราจะขายอัญมณีเหล่านั้นในราคาสูงลิ่วและแบ่งเงินกันคนเขาทุกคนต้องเรียนรู้เขาคำรามเหตุใดจึงไว้ใจช่างทำอิฐในเรื่องอัญมณีเจ้าจะไปหาช่างทําขนมปังเพื่อซักถามเรื่องดาราศาสตร์หรือไม่ย่อมไม่แน่นอนเจ้าต้องไปหานักดาราศาสตร์ถ้าเจ้าคิดเป็นพ่อหนุ่มเอ้ยเงินออมของเจ้าสูญแล้วเจ้าได้ถอนรากต้นไม้แห่งความมั่งคั่งของเจ้าออก แต่จงปลูกต้นใหม่พยายามอีกครั้งและคราวหน้าหากเจ้าอยากได้คำแนะนำเรื่องอัญมณีจงไปหาพ่อค้าอัญมณีถ้าเจ้าอยากรู้ความจริงเรื่องแกะจงไปหาคนเลี้ยงแกะคำแนะนำเป็นสิ่งที่ให้เปล่ากันได้แต่จงเลือกเฉพาะคำแนะนำที่คุ้มค่าคนที่ขอคำแนะนำเรื่องเงินออมจากผู้ที่ขาดประสบการณ์ในเรื่องนี้จะต้องสูญเสียเงินออมทั้งหมดให้กับคำแนะนำผิดผิดพูดจบเขาก็จากไปและมันก็เป็นดังพี่เขาพูดจริงจริง เพราะพ่อขาฟินิเชียที่คดโกงขายเศษแก้วไร้ค่าซึ่งดูเหมือนอัญมณีให้อัมสมูแต่ข้าก็เริ่มเก็บออมหนึ่งในสิบอีกครั้งตามคำแนะนำของอันกามิชเพราะเวลานั้นเริ่มติดเป็นนิสัยแล้วจึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป12เดือนต่อมาอันกามิสมาที่ห้องจารึกและพูดกับข้าว่าเจ้าคืบหน้าอย่างไรบ้างนับจากที่ข้าเห็นครั้งสุดท้ายกาใช้จ่ายใ,ให้ตัวเองอย่างซื่อสัตย์ข้าตอบและได้มอบเงินออมของข้าให้กับ แอสกาช่างทําโล่เพื่อซื้อทองสำริดทุกๆสี่เดือนเขาจ่ายคืนให้ข่าดีมากแล้วเจ้าทำอย่างไรกับเงินงั้นข้าจัดงานเลี้ยงใหญ่ฉลองด้วยน้ำผึ้งและวายชั้นดีกับขนมใส่เครื่องเทศข้ายัางซื้อเสื้อคลุมยาวสีแดงสอดสองตัวสักวันหนึ่งข้าจะซื้อลาหนุ่มไว้ขี่สักตัวอันกามิชหัวเราะเจ้ากินลูกๆของเงินออมไปจนหมดแล้วจะหวังให้มันทำงานให้เจ้าได้อย่างไร มันจะมีลูกหลานออกมาทํางานให้เจ้าอีกเช่นกันได้อย่างไรก่อนที่เจ้าต้องสั่งกองทัพทาสท,ทองคําเป็นอย่างแรกจากนั้นค่อยจัดงานเลี้ยงดังที่ปรารถนาโดยไม่ต้องเสียใจพูดจบเขาก็จากไปอีกข้าไม่ได้เจออีกเขาเลยเป็นเวลา2ปีเมื่อเขากลับมาอีกครั้งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยริ้วรอยเหี่ยวย่นหนังตาก็ห้อยย้อยเพราะความชราเขาถามข้าว่าอาคัตเจ้าได้พบกับความมั่งคั่งดังใจที่เจ้าฝันไว้หรือยังข้าตอบว่า ยังไม่ได้ทั้งหมดที่ข้าปรารถนาแต่ก็ได้บ้างมันช่วยทําให้เงินข้าเพิ่มพูนขึ้นลูกๆของข้ายังทําเงินให้ข้าเพิ่มมากขึ้นไปอีกเจ้ายังเชื่อคําแนะนําของช่างทําอิดอยู่หรือไม่พวกเขาให้คําแนะนําได้ดีในเรื่องการทําอิดข้าตอบอาคัตเขาพูดต่อเจ้าเรียนรู้ได้ดีมากทีแรกเจ้าเรียนรู้ที่จะดํารงชีวิตด้วยการใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้ต่อมาเจ้าก็เรียนรู้ที่จะขอคําแนะนําจากคนที่สามารถได้จากประสบการณ์ของเขา และสุดท้ายเจ้าได้เ,เรียนรู้ที่จะใช้ทองคําทํางานให้เจ้าเจ้าสอนตัวเองให้รู้จักหาเงินรู้จักเก็บออมและรู้จักใช้มันดังนั้นเจ้าจึงมีความสามารถพอที่จะรับผิดชอบต่อจากข้าได้ข้าเริ่มชรามากแล้วบุตรชายทุกคนของข้าดีแต่ใช้เงินแต่ไม่เคยหาดอกผลของข้ามีมากมายจนข้ากลัวที่จะดูแลมันเองถ้าเจ้ายอมเดินทางไปดูแลที่ดินของข้าที่นิบปูข้าจะให้เจ้าเป็นหุ้นส่วนของข้า และเจ้าจะมีส่วนในทรัพย์สินของข้าด้วยข้าจึงเดินทางไปนิปปูเพื่อดูแลทรัพย์สินของเขาซึ่งมีมากมาย ด้วยเหตุที่ข้าเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและได้ปฏิบัติตามกฎ3ข้อแห่งความมั่งคัง่งเขาจึงทําให้ทรัพย์สินของเขามีมูลค่าเพิ่มขึ้นมหาศาลทําให้ข้ามั่งคั่งมากด้วยและเมื่อดวงวิญญาณของอันกามิสจากไปสู่โลกแห่งความมืดมิดข้าได้ส่วนแบ่งในทรัพย์สินของเขาตามที่เขาได้เตรียมการไว้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเมื่ออันคัดเล่าเรื่องของเขาจบลงสหายคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าท่านโชคดีแท้อันสกามิสแต่งตั้งท่านเป็นทายาท ข้าโชคดีตรงที่ข้าปาารถนาจะมั่งคัง่งก่อนที่ข้าจะพบเขาเป็นครั้งแรกต่างหากเล่าข้ามีได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความแน่วแน่ในเป้าหมายของข้าด้วยการเก็บออมหนึ่งในสิบของทั้งหมดที่ข้าหามาได้ตลอดระยะเวลาสี่ปีหรอกหรือท่านจะบอกว่าชาวประมงที่ศึกษาความเป็นอยู่ของปลาอยู่นานหลายปีจนเขาสามารถเหวี่ยงแหจับพวกมันได้ไม่ว่าลมจะเปลี่ยนทิศไปทางไหนก็ตามเป็นความโชคดีเช่นนั้นหรือโอกาสคือเทพ ทิดายาโสที่ไม่ยอมเสียเวลากับคนที่ไม่รู้จักเตรียมพร้อมท่านยังมีกําลังใจเข้มแข็งที่จะเดินหน้าต่อหลังจากที่ท่านสูญเสียเงินออมในปีแรกไปจนหมดสิน้นนับว่าท่านแปลกมากในเรื่องนี้สหายอีคนพูดกําลังใจหรืออักคตตอบโต้เหลวไหลสิ้นดีท่านคิดว่ากําลังใจทําให้คนเรามีเรี่ยวแรงมากพอที่จะแบกสัมภาระที่อูดแบกไม่ไหวหรือลากเกวียนที่วัวลากไม่ได้เช่นนั้นหรือ กำลังใจเป็นเพียงจุดประสงค์อันแน่วแน่ในการทำสิ่งที่ท่านกำหนดกับตัวเองให้สำเร็จรุ่วงหากข้ากำหนดงานให้ตัวเองชิ้นหนึ่งไม่ว่างานนั้นจะเล็กแค่ไหนข้าจะต้องทำมันจนสำเร็จมิเช่นนั้นข้าจะมีความมั่นใจในตัวเองที่ทำงานใหญ่ได้อย่างไรหากข้าบอกตัวเองว่าในระยะเวลาหนึ่งร้อยวันที่ข้าเดินข้ามสะพานเข้าเมืองข้าจะเก็บก้อนกรวดจากถนนโยนลงลำธารวันละก้อนข้าจะทำตามที่พูดจริงๆถ้าข้า ลืมโยนก้อนกรวดในวันที่เจ็ข้าจะไม่บอกตัวเองหรกว่าพรุ่งนี้ข้าจะโยนก้อนกรวดลงไปสองก้อนแทนแต่ข้าจะรีบเดินย้อนกลับไปเก็บก้อนกรวดโยนลงไปหรือแม้กระทั่งในวันที่20่ข้าก็จะไม่บอกกับตัวเองอันขาดว่าอาคัดแบบนี้มันไร้ประโยชน์สิ้นดีมีความหมายอะไรที่จะโยนก้อนกรวดมาละก้อนทุกวันโยนมันทีละร,รมก็สิเนื้อเรื่องไม่ข้าจะไม่มีวันพูดหรือทําแบบนั้น ข้ากำหนดงานชิ้นหนึ่งให้ตัวเองข้าต้องทำมันจนสำเร็จด้วยเหตุนี้ข้าจึงระมัดระวังที่จะไม่เริ่มต้นด้วยงานที่ยากจนไม่อาจปฏิบัติได้เพราะข้าชอบไปช้าๆสบายๆแล้วสหายอีกคนก็พูดขึ้นว่าถ้าสิ่งที่ท่านพูดเป็นความจริงซึ่งก็ดูเหมือนจะจริงและฟังดูมีเหตุผลมันดูง่ายเหลือเกินถ้าทุกคนทำตามอย่างนี้เงินทองก็คง มีไม่มากพอจะให้ทุกคนนะสิเงินทองจะงอเงยในทุกที่ที่เราทุ่มเทเรี่ยวแรงลงไปอาคัดตอบถ้าเศรษฐีสร้างคาสน์ใหม่ให้ตัวเองสักหลังทองคำที่เขาจ่ายหายไปหรือเปล่าเปล่าเลยช่างทำอิฐได้ไปบางส่วนกรรมกรได้ไปบางส่วนและคนออกแบบได้ไปบางส่วนทุกคนที่ทุ่มเทแรงให้กับคาสน์หลังนั้นล้วนได้กันไปเป็นส่วนๆเมื่อคาสิโนสร้างเสร็จสมบูรณ์มันไม่ได้คุ้มกับค่างเงินที่เสียไปหรอกหรือ พื้นดินที่รองรับตัวเครหาหา์ไม่ได้มีค่ามากขึ้นเพราะมันตั้งอยู่บนนั้นหรอกหรือที่ดินซึ่งอยู่ติดกันไม่ได้มีค่ามากขึ้นเพราะมันตั้งอยู่ตรงนั้นหรอกหรือเงินทองงอกเงยเ,เหมือนปฏิหารไม่มีใครทำนายขีดจำกัดของมันได้ชาวฟินิเชียมิได้สร้างเรืออันยิ่งใหญ่บนดินแดนชายฝั่งทะเลที่แห้งแล้งด้วยเงินทองที่ได้จากเรือพาณิชย์ในท้องทะเลของพวกเขาหรอกหรือ ถ้าเช่นนั้นท่านจะแนะนําให้เราทําอย่างไรจึงจะร่ํารวยกับเขาบ้างสหายอีกคนถามหลายปีผ่านไปเราไม่ใช่คนหนุ่มอีกแล้วแต่เรายังไม่มีอะไรเลยข้าขอแนะนําให้ท่านยอมรับหลักการอันชันฉลาดของอันสกามิสและบอกกับตัวเองว่าส่วนหนึ่งของเงินทั้งหมดที่ข้าหามาได้เป็นของข้าที่จะต้องเก็บรักษาไว้จงพูดเช่นนี้เป็นสิ่งแรกในตอนเช้าเมื่อท่านตื่นนอนพูดอีกในตอนเที่ยง พูดอีกครั้งในตอนกลางคืนจงพูดทุกๆโมงยามของทุกวันพูดกับตัวเองจนกระทั่งคำพูดนี้โดดเด่นราวอักษรไฟบนฟากฟ้าจดจำคำความคิดนี้ไว้ในใจท่านย้ำเตือนอยู่เสมอแล้วเก็บออมเท่าไหร่ก็ได้ที่ดูว่าฉลาดเหมาะสมแล้วแต่อย่าให้น้อยกว่าหนึ่งใน10ถ้าจำเป็นจัดค่าใช้จ่ายอื่นๆของท่านใหม่เพื่อจะได้ทำตามนี้ได้ แต่ต้องเก็บส่วนนั้นไว้ก่อนเพียงไม่นานท่านจะตหนักว่าความรู้สึกร่ำรวยคือการได้เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติที่เป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียวเงินทองยิ่งเพิ่มพูนมากเท่าไหร่มันจะยิ่งเป็นแรงกระตุ้นให้ท่านมากขึ้นท่านจะตื่นเต้นกับความสุขแบบใหม่ของชีวิตจะมีความพยายามยิ่งขึ้นเพื่อจะหาเงินให้มากขึ้นเพราะยิ่งท่านหาได้มากเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ที่ท่านจะเก็บออมย่อมมีมากขึ้นเท่านั้นไม่ใช่หรือจากนั้นค่อยเรียนรู้ที่จะใช้ชั์สินนั้นทํางานให้ท่าน ทำให้มันเป็นทาสของท่านทําให้ลูกหลานของมันทํางานให้ท่านจงประกันรายได้สําหรับอนาคตของท่านด้วยจงมองดูผู้เท่าทั้งหลายแล้วอย่าลืมว่าสักวันหนึ่งท่านจะต้องเป็นหนึ่งในผู้เท่าเหล่านั้นเช่นกันด้วยเหตุน,นี้จงลงทุนทรัพย์สินของท่านโดยความระมัดระวังว่ามันจะสูญเปล่าผลตอบแทนในอัตราที่สูงมากๆคือสัญญาณลวงตาที่ล่อลวงคนไม่ระมัดระวังให้สะดุดกับโขดหินแห่งการสูญเสียและความโศกเศร้า จงจัดเตรียมไว้ให้ครอบครัวของท่านด้วยเมื่อพระเจ้าทรงเรียกตัวท่านไปสู่อาณาจักรของพระองค์การปกป้องกันเช่นนี้ทำให้ได้ตลอดด้วยการจ่ายเงินเพียงเล็กน้อยในระยะเวลาที่สม่ําเสมอด้วยเหตุนี้คนที่รอบคอบจึงไม่ลังเลที่จะเก็บเงินก้อนใหญ่ไว้สำหรับจุดประสงค์อันชันฉลาดนี้ ชงปรึกษากับผู้รู้แสว่งหาคำแนะนำจากคนที่ทำหน้าที่ดูแลเงินในทุกๆวันให้พวกเขาปกป้องท่านจากความผิดพลาดแบบเดียวกับที่ข้าเคยทำเมื่อครั้งที่ข้าไว้วางใจมอบเงินของข้าให้อยู่ดุลในพินิจของอาม,มูชช่างทำอิดเงินตอบแทนจำนวนน้อยที่ปลอดภัยย่อมน่าปรารถนามากกว่าความเสี่ยงจึงมีความสุขกับชีวิต ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อย่าเข้มงวดหรือพยายามเก็บออมมากเกินไปถ้าหนึ่งในสิบของเงินทั้งหมดที่ท่านหามาได้เป็นจํานวนเงินที่ท่านเก็บออมได้อย่างสบ,สบายๆแล้วก็จงพอใจที่จะเก็บออมเพียงแค่นั้นจงดำรงชีวิตตามรายได้ของท่านแต่อย่าทำตัวเป็นคนตรนีและไม่กล้าใช้จ่ายชีวิตจะดีจะร่ำรวยด้วยสิ่งต่างๆที่ควรค่ารวมทั้งสิ่งต่างๆให้มีความสุขด้วย บรรดาสหายของเขากล่าวขอบคุณแล้วจากไปบางคนนิ่งเงียบเพราะวาดภาพไม่ออกและไม่เข้าใจบางคนแดกดันเพราะคิดว่าคนที่ร่ำรวยขนาดนี้ควรแบ่งปันให้สหายเก่าที่โชคไม่ดีเท่าเขาบ้างทว่าบางคนมีประกายใหม่ในดวงตาพวกเขาตระหนักได้ว่าแต่ละครั้งที่อันการมิดกลับไปที่ห้องจารึกเป็นเพราะเขากําลังจับตาดูชายคนหนึ่งที่กําลังจะพยายามหาทางออกความมืดมิดไปสู่แสงสว่าง เมื่อชายคนนั้นได้พบแสงสว่างสถานที่อันเหมาะสมจะรอเขาอยู่แล้วไม่มีใครหยิบยื่นสถานที่นั้นให้เขาได้จนกว่าเขาจะหาทางเข้าใจได้เองจนกว่าเขาจะพร้อมสําหรับโอกาสคนกลุ่มหลังนี้คือกลุ่มที่หมันเวียนไปหาอาคัดบ่อยครั้งในหลายปีถัดมาแต่อาคัดก็ต้อนรับพวกเขาด้วยความยินดีอาคัดให้คําปรึกษาคนกลุ่มนี้และมอบหลักฐานหลักการที่ชาญฉลาด ของเขาให้ด้วยเช่นเช่นผู้มีประสบการณ์กว้างไกลทั้งหลายยินดีทําเสมออาคัตยังช่วยพวกเขาในการนําเงินออมของพวกเขามาลงทุนเพื่อให้ได้ผลกําไรงอกงามและปลอดภัยและเพื่อไม่ให้พวกเขาต้องขาดทุนหรือลงทุนโดยไม่ได้ผลตอบแทนจุดหักเหนในชีวิตของคนเหล่านี้มาถึงในวันนั้นเมื่อพวกเขาตระหนักถึงความจริงที่อันการมิสบอกอาคัตและที่อาคัตบอกพวกเขา ส่วนหนึ่งของทั้งหมดที่หามาได้เป็นของท่านที่จะเก็บรักษามันเอาไว้